กูเข้าใจละกูเข้าใจละ
จำจำได้ไงครับ
จำอะไรน้องกูก็บอกอยู่หรือกูจำผิดคนมึงได้ด่ากูไหม
ไอคนนี้เด็กตำรวจเนี่ยใช่
มึงได้ด่ากูไหมจำได้ไหมอะไรมึง
เดี๋ยวสอบไว้นะกูไม่รู้นะถือตัวแบบไว้ก่อนเหลี่ยมมันเยอะ
อ๋อครับ
มาทำอะไรกันเยอะแยะเลย
กล้องทำไมอ่ะ
ผมรู้ว่าเสรีมีเรื่อง
ดูพี่เล่นดูพี่เล่น
ถือเฉยครับ
เล่นดูเล่นดูเห็นปะ
ไอ้ดาวมึงช่วยพี่มึงดีไอ้ดาว
เล่นปะเล่นเล่นดูเล่นดูเด็กเล่นดูเล่นดูเด็กเล่นเล่นดูเด็กเห็นปะดูเด็กก้มก้มไม่เป็นงี้หรอกคนก้มอ่ะ คนก้มไม่ทำงี้หรอก
เรียกมันเรียกอะไรวะ
สรุปก้มเปล่า
ไม่รู้จัก
สรุปก้มไหมสรุปก้มไหม ไม่ก้มนะ
มึงห้าวจังวะโหล
สรุปก้มไหมฮะไอไอไบร์ท ไบร์ท สรุปก้มไหมเนี่ย ไม่ก้มก็ได้เล่น รู้กันอยู่
ไอปีเตอร์มันเผารถ
เงียบเลย ไบร์ทเงียบเลย
นี่อยู่ไหนกันนะพี่
เลนเห็นยัง
อยู่สภาอยู่สภา
เลนเห็นยัง
สภาเหรอ
เลนเห็นหรือยัง
ใครอยู่ร้านอ่ะไปสภาสิมาอยู่ร้านทำไมอ่ะ
เลนอ่ะเลนเห็นหรือยัง
อ่ากูว่าคุยดีๆอ่ะกูว่าคุย
ก็ถามเนี่ยว่าเลนเห็นหรือยังว่าไม่ก้มเนี่ยเลนเห็นไหม
ไม่ไม่คุยดีๆ
คุยดีคุยดี
ซากุระเหรอวะ
เอาอัดไอ้นี่อัดไอ้นี่อัดงาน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 อัด
กูว่ายาวกูว่ายาว
อัดเหรอ อ่ะ เปิดร้านทำรูปปะเนี่ย อัดเหรอโหล งานอัดเหรอโหล เอางานอัดไหมเนี่ยอัดเปล่าอัดเปล่า นิ่งเลย พูดไม่ออก มึงว่ากูจะหลุดกูจะรั่วปะ ฮะ อ้าวอ้าว เลสก็ดูมันไม่ก้มเลสเห็นไหม
ไม่ไม่เราเราต้องการอะไร
ต้องการอะไรก็มาคุยนี่ไงข้างนอกสภาเนี่ย
อือหือคุยมาดิคุยมาคุยมา
คุยกับเขาดีๆเอา
คุยมาอะไรคุณก็คุยมาตีคุณมาด่าผมมากระทืบผมเนี่ย อ่าเนี่ยคุยไงยืนอัดอยู่เนี่ย
ไม่เราตกลงต้องการอะไรจะเอาอะไร ต้องการอะไร
เนี่ยยืนอัดต้องการอะไรจะได้คุยไหม ยืนอัดนะอ่ะ อ่ะ
เต้โทรศัพท์ลง
เออฟังเด็ก เออ อ่ะเริ่มเรื่องเกิดจากอะไรครับ เริ่มเรื่องเกิดจากอะไร ก็บอกอยู่ว่าน้องคุณมากวนส้นตีนพอคุณมาคุยปุ๊บคุณก็บอกคุณก็พูดอยู่กับปากคุณเองว่าน้องคุณอ่ะก็เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็เสียงน้องเป็นแบบนี้จริงๆ
ก็มันกวนส้นตีนอยู่แล้วไงคุณก็รู้นี่ผมก็บอกไปแล้วแล้วคุณมามายืนบอกเอ้ยน้องไม่ผิดคุณอคติหรือเปล่าคืออะไร
ไม่มันกวนตีนอะไร
อ่ะ
มันพูดกวนตีนอะไร
เยอะพี่เอาไม่กวนตีนอ่ะไม่ชอบใจอ่ะ ตามกระทืบได้อ่ะเอา
เอ็กรออะไรนี่เปลี่ยนชุดสิเอ็ก
คุณก็พูดกับปากคุณเองว่าน้องคุณกวนส้นตีนผมพูดไปคุณก็แบบคุณอคติหรือเปล่าเสียงน้องเป็นงี้อยู่แล้ว
ไอเต้ผมว่าไอเต้
คุณพูดเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับพูดเอง
นั่นไงประเด็น
ไม่แล้วน้ำเสียงที่คุณพูดกับน้องเราอ่ะ
ก็ใช่ไงครับก็ก็ใช่ไง
จริงๆอะคุณพูดดีดีๆก็ได้
ก็น้องคุณกวนส้นตีนผมมาผมควรทำยังไงครับ thank you
น้องมันก็บอกแล้วไม่ใช่หรอน้องมันก็ยินดีด้วยนะ
thank you
ก็ยินดีที่คุณบอกว่าอะไร
ฟังนะครับฟังนะครับไอเรื่องไอเรื่องวันกิจกรรมอะไม่ไม่มีสวยพี่สวยพี่เลยครับวันนี้ผมถึงมาคุยต่อไง
ไม่มั่วดีกว่า
ไม่งั้นผมไม่มาคุยต่อวันนี้หรอก
ไม่แล้วถ้าคุยต่อทำไมถึงไม่แบบไม่เรียกน้องคุยดีๆทำไมต้องแบบไปยิงนาโนมันแตกอะไรขนาดนั้น
โหลครับกว่าจะยิงนาโนประมาณห้านาทีได้นะผมบอกก่อนห้านาทีจริงๆนะ
แล้วทำไมถึงยิงล่ะทำไมไม่ไม่บอกน้อง
ก็มันไม่คุยไงพี่
ใจเย็น
จริงเขาพูดด้วยดี
เออพูดด้วยดี
ร้อนแหละแต่เบาอยู่ลงเย็น
ไอ้อะมึงวัดไปเลย
ไม่วัดกูจะกระทืบ
อ่ะมึงอ่ะมึงกระทืบเนี่ย มึงกระทืบมันดิ
สรุปน้องพี่คุณตีไหมคุณตีผมไหม
เสียงมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะจะให้ทำไง
เนี่ย เห็นปะก็นั่นไงก็คือมันกวนตีนไง ก็มันกวนตีนอยู่แล้วอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ
จะให้มันไปปรับเสียงพูดเหรอ
ขอโทษครับเนี่ยถ้ามันพูดออกมาตอนนั้นอ่ะขอโทษครับ มีไหมไม่มีวิ่งหนีเดินชิว จ้า ถูกไหมครับ ขอโทษครับพี่เสียงผมผมเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มีมีมีจากปากสักคำไหมครับ อ๋อไม่มี
แล้วน้องมันจะไปขอโทษเรื่องอะไร
อ้าวก็บอกผมก็พูดกับมันอยู่ใช่คนเมื่อวานไหมที่คนตีนที่ตัวนั้นอะ พูดอยู่ครับ ใช่คนเมื่อวานไหมที่คนตีนอะ อืม น้องพูดไงครับแล้วแล้วเอาใครใครกวนตีนอะไรกวนตีนอะไรใครใครกวนตีนอะไร อย่างนี้ควรพูดกับน้องไงเนี่ยครับอ๋อ
อันนี้ก็คือยอมรับ
น้องนั่นแหละ น้องนั่นแหละ ยิงอะไรครับไม่ไม่รู้ครับ
ก็เมื่อกี้ที่พูดไง
เดี๋ยวกล้องหวานเจี๊ยบถ่ายรูปหน่อยครับ แชะ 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 เนี่ยก็เป็นได้อย่างเงี้ย
อ่ะก็ได้ขาดแล้ว
ไหนแล้ว
ร้อย
ไว้กว่า
ร้อยดีโดนแล้วโดนตึ๊บแล้ว
ไว้กว่า
เปิดประกันห้าหมื่น
เอาอย่างงี้มึงมึงอยากได้แบบประสบการณ์จากกูไหมที่กูเคยโดนสี่สิบหนึ่งมาก่อนเนี่ย
พอเถอะอามมึงเบิร์พอเถอะลูก
เห็นไหม
ไม่มึง
เล่นดู
มึงจะมึงจะจบยังไงตอนนี้
แต่เขาเขาอาจจะจบยังไงดูเขายังเขายังเนี่ย เด็กพี่ไม่ผิด เด็กพี่ไม่ผิดเสียงพี่เด็กเด็กพี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เราต้องการอะไรอ่ะ
ก็ต้องการอะไรล่ะที่มาคุยเนี่ยถามเด็กพี่ดิว่ามันเป็นเป็นยังไง ผมจะเอาอะไรบ้างเนี่ยถามยัง
ก็พูดมาสิก็พูดมาสิว่าต้องการอะไร
คำขอโทษอ่ะทั้งคู่
เออก็แค่เนี้ยมันไม่ได้พูดยากว่าต้องการอะไรนี่
เออ เออ ขอโทษจริงๆอ่ะแบบไม่กวนตีนอ่ะ
ขอโทษไปดิ
ขอขอโทษครับ
ต้องขอโทษ
อ้าวยังไม่รับเลย ยังไม่รับเลย ยังไม่รับเลยอ้าวอ้าว
ดีขอโทษขอโทษไม่ยกมือไหว้นะ
พี่แต่เมื่อกี้นี่ได้นะ
ดูมันยังกดบอลด่าเราอยู่เห็นปะ
ที่อะไรอ่ะตั้งห้านาทีจะยิง
เลสว่าไง
ว่าไงเลย
ดีแล้วใช่ไหม
ไม่แต่พี่พี่เป็นประชาชนไม่เหรอ
ผมไม่ได้พูด
จะมาว่าไงเลย
นะ
ได้
มันมันกดบอลยิงด่ากูนะมึงเห็นปะ
พี่เชฟ
กูให้เลย
มึงรู้ได้ไงเขาด่ามึง
กูรู้
อาจจะพูดว่าผมขอโทษแล้วพี่เดี๋ยวผมไปแล้วนะ
แม่ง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 
ฟาร์มเหมืองแล้วก็ได้
แม่ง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 อยู่นะตรงนั้น
ไม่เขาไปฟาร์มเหมือง
เอาละ
เขาส่งของแก๊งเออ
ก็เก่าใช่ไหม
กูได้ยินวอลเขาอยู่เมื่อกี้
ร้อยกูว่ามาแล้ว
โอ้โห
มีมีตัดตัดตายด้วย
สวย
เขาขอโทษเลยแล้วมึงก็เรียกเราเขาอีกโอ้
มันจะไปยากอะไรเนี่ย ต้องการอะไรก็บอกดิ
ประสบการณ์สี่สิบหนึ่งไอ้สามสิบหนึ่งพี่เบิร์
เอาไหม
ฮัลโหลครับพี่หวัง
ว่าครับ
แก๊งพี่มีคนขับเฟอร์ตัวทองเก่าไหมครับสีดำที่ถามให้หน่อยได้ไหม
เป็นไรมาก
ไม่น่ามีนะพี่หวังเฟอร์เฟอร์เฟอร์เก่าเหรอใช่ไหม
เฟอร์เก่าสีดำครับ
เฟอร์เก่า
ขึ้นมาทางร้านสภาเมื่อกี้มีไหมครับ
ฮัลโหลแก๊งเรามีใครขับเฟอร์เก่าปะ
เฟอร์เก่าสีดำ
ฮัลโหลมีแก๊งเราใครขับเฟอร์เก่าปะ
ขี่ขึ้นสภามาเมื่อกี้ครับฝั่งเนี้ย
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่พี่ก่อนนั้นนะก่อนก่อนที่เขาขี่มาขี่มาตรงนี้นี่แหละขี่มาถึงแบบ
ดำถามไหมถามไหมมีใครบ้าง
เฟอร์สีดำเก่าเฟอร์เก่าสีดำ
แค่ต้องการอะไรมันไม่ได้พูดยากเลยเว้ยจะพูดอะไรเยอะแยะนักหนา
ใช่ใช่คนในพวกนี้แหละ
เดี๋ยวหลังหลังแอร์ได้ไหมผมเอลิเชให้ตอนนี้ไม่น่ามีมั้ง
แม่อะไรวะ
ก็เขาขอหา
ฮัลโหลครับเจ๊ก
ฮะว่าว่า
ทำอะไรนึกถึงเพื่อนเลย
เช็คให้หน่อยได้ไหม
กูไปสอนอก่อนเดี๋ยวมา
คนในแก๊งพี่มีใครขับเฟอร์เก่าไหมครับเฟอร์เก่าสีดำถามให้หน่อยได้ไหม
มีใครขับเฟอร์เก่าสีดำป้ายพี่เคถามอะเงียบกิ๊บทำไมอ่ะมันเป็นอะไรเฟอร์ด
มันขับชนที่ร้านเมื่อกี้ครับตายเล่นร้านกันอยู่
ำมีใครขับเฟอร์ดำชนคนตายป่ะพี่เคอ่ะ
ร้านทางขึ้นสะพาน
อะไรนะพี่เอก
มีใครขับเฟอร์ดำชนไอพีเคตายไหมร้านทางขึ้นสภา มีใครขับไหมเฟอร์ดำอ่ะ
ดำเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ยากเลยเว้ยแค่ต้องการคำขอโทษแค่เนี้ย พูดไปเลยตั้งแต่แรกออกสภา
ไม่มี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 
ที่พี่ถามอ่ะ ว่าต้องการอะไรถูกไหม
เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนชุดเอ็ก
อะไรนะพี่
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุด
เป็นชุดอะไร
แค่บอกว่าต้องการขอโทษแค่นี้
สุดเพชรอะสล็อตสุดท้ายที่เหลือไว้ให้
มันก็จบแล้วแค่นั้นเอาอะไรอีก ต้องการอะไรเนี่ย พูดดีๆก็ด้วยแล้ว คุณพูดดีๆคุณก็พูดได้นี่แต่คุณเลือกที่จะไม่พูด
เพื่อนเขา
เป็นอย่างกันเนาะสัว
เหรอพี่เกิดอะไรขึ้นมา
แล้วนี่คืออะไรอ่ะเขาไปเกิดเองเหรอ ศพเขาหายไปไหนอ่ะ
อยู่พี่โฮป คนอยู่กับพี่โฮป
เต้นโทรของมันมาให้หน่อย
โอ้มันเป็นอะไรวะโอ้
โทรมาสภาแบบ
มันเป็นเหี้ยอะไร
หัวฉีดยาเลย
ไอ้สัตว์ กูไม่เอา
ไอ้อันนี้เหรอครับ
รอพี่เอ็ก
ไม่ต้อง ไม่ต้องครับ
หรือพี่มีใครขายพลาสติกไหม
ยังไม่จบเนาะมา สภาแล้วเนี่ยสภามาไปดีกว่า ต้องอ่านคลิปอ่ะ
มามาไอวีในแม็กมา
โอ้กูขอร้องละกูไหวละ
ไอ้ เต้เลย
ไอวี
มามานี่มา ไปออกห้องไป
กูได้สิ่งที่ต้องการเพิ่มแล้วตอนเนี้ย คิดป่ะ ไหนบอกแล้วอีโก้เนี่ย ยังเต็มเลยนี่อีโก้อะ หล่อเลยนะ
ผมว่าพี่ต้องหาคนเดิน สตอรี่เสียงลั่นลั่นละ
อีโก้อะ ติดเองก็แท้ ยังมีแหละอีโก้อะ ผมรถไม่ได้ก็รอ คิดมาก เชียว
ไปไปไปเถอะไป
เขาคือใครอ่ะประชาชนอ่ะไม่รู้จักกันเหรอ รู้เหตุการณ์เล่าให้ฟังด่วน
ไปมาคนไปดูเขาคุยอะไรกันก็ จบแล้ว
อย่าร้านต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้เขาก่อน
แม็กมาแม็กมา
ออกกี่คนอ่ะไอ้ฮบ
คนไหนเทสครับมาเช็ค
เนี่ยครับ สองคนนี้
อ๋อนี่เทรดปืน เทรดปืนไว แล้วมันจะจบยังไงอะพี่ถ้าถ้าพี่จะเล่นกับประชาชนอะ
อะไรนะเอก
พี่จะเล่นจบยังไงกับประชาชนอะ มันเล่นไปมันไม่ได้อะไรเลยมันเสียเวลา
ใช่มันก็เสียเวลาแหละเพราะว่ามีคนเดียว
ใช่ ติดไปไม่ได้อะไรเลย
ไอ้แต่ พี่รู้พี่ได้ไหนไป
ที่หลังมีคนมีคนขี่ไหมพี่
ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่ถามแล้วมันไม่มีใครเลย
ถามให้หน่อยได้ไหมครับ
พี่พี่ ไม่คืออยากรู้เลยว่าใครเป็นคนชนชนตายเล่นร้านอยู่
แล้วมันเป็นมันเป็นสีแดงเหรอ
เปิดเปิดดำพี่
ไอ้ตุ๊กเป็นสีดำสีแดงใช่ไหม
มันไม่แน่ใจมันกระจกดำอะ
ก็ขับขึ้นมาสภา
ใครขับขับเฟอร์เก่า
หาเล่นงานร้านไว้น้องวะ
นี่แล้วเฟอร์เฟอร์เฟอร์เก่า
เล่นเล่นร้านโดน
อะไรนะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่มันแค่
แต่ดูไอ้ดอกไปถามให้
โดนส้นตีนไปเฉยๆ
พี่สรุปมีไหมครับเวทมีใครขี่เฟอร์ดำไหม
ไม่มีเลยครับ
ไปไหมดูหาเล่นร้านเนี่ยชิว
ได้ครับเดี๋ยวหนูเก็บรถก่อน คันนี้ของใครคะคันนี้ คันนี้ของใครคะสภาพาแล้วนะ
อุ้ยทัน ไหวพริบดีนะคนนี้เนี่ย
นี่เนี่ยเอ็มไม่มาคุยกับพี่ตีอ่ะ
ของใครคะ
ไม่เก็บ
ไม่มีต้อง
เก็บ
มาคุยดิ
คุยเลยพี่คุยเลย
เอาเลย
มาคุยดี
เก็บเก็บให้
แก๊งเลือกที่จะไม่เล่นกับประชาชนได้โอเคทำอยู่ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเสียเวลาเหี้ยมันไม่สนุกตีคนเดียวอ่ะ นั่งด่ากับมันแต่แต่แต่กูก็ทำได้กูไปกวนตีน MKK โฮปดิมดิมเฮดกูไปคนเดียวกูเลี้ยนมันทำอะไรกูได้เหี้ยบัตรประกัน ห้าสิบเค แม่งเล่นร้านอยู่ควักไม้ไปตีก็โง่พอกูตายกูก็พับจอแค่นั้นอ่ะพอเกิดมากูก็ด่ามันกูก็ด่ามันมามามันสนุกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย ไม่หนุก
เฮ้ยเอาอะไรครับ เป็นอะไรเนี่ย
มีอะไรมีอะไรปะ
มันเลี้ยวตบไฟเลี้ยวคุณก็คิดว่าไปอะไรคุณตลอดเลยเฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
นึกว่าคลองนึกว่าคลองเด้งคลองก็เด้งนะคลองก็เด้งนะคลองก็เด้งนะ คลองก็เด้งนะคลองก็เด้งคลองก็เด้ง
ปวกบาลวะ
คลองก็เด้งคลองก็เด้ง
เรื่องอะไรนะ ไอเรื่องสองสองเหรอ ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่